อันนี้เพื่อนใหม่คำน้อยนะครับ ชื่อเขาทอง
คนที่อยู่กับสัตว์ก็จะมีความสุขเวลาที่เขาอยู่กับสัตว์ เปิดตัวเพื่อนใหม่พลายคำน้อย เจ้าเขาทอง เจ้าเขาทองน่าจะเป็นลูกนกเขาใหญ่ แต่พี่โบได้มาแบบไหนไม่ทราบครับ น่าจะตกมาจากรังและก็สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายรับมาดูแล เขาทองจะอยู่กับคนแค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นครับ ถ้าเขาบินได้บินเก่งก็คงบินจากไปครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าเป็นนกเขาหลุด QC ขออยู่กับนุชให้นุชดูแลต่อไป ก็คงเหมือนกับช้างบางตัวครับ ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่น่ารักเสมอครับ เพราะเขาก็คือเพื่อนร่วมโลกของเรา
เอาทองมาลุงอุ้มมา ทองมา มากี่มือลุง เออ
สายใยแห่งมิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงงดงามและก็มั่นคง นั่นคือมิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกิดจากคำพูด แต่เกิดจากหัวใจที่เข้าใจกันโดยที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรใดๆ ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ใจดี ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ช้างไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่เขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนมาอย่างยาวนาน ช้างเขามีความเฉลียวฉลาด มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับควาน ไม่ว่าจะปางไหนหรือว่าอยู่ที่ไหน เรามักเห็นถึงความรักและความห่วงใยที่มีให้กันในทุกๆที่ มิตรภาพกับสัตว์ป่า แม้สัตว์ป่าจะไม่สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้ แต่เราก็สามารถสร้างความเข้าใจและอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ในพื้นที่อนุรักษ์ เราเห็นเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ทำงานหนักเพื่อดูแลสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเฝ้าระวังการลุกล้ำของมนุษย์ มิตรภาพในรูปแบบนี้คือความเมตตาที่มนุษย์มีให้แก่ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ มิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ ไม่ได้มีเพียงแค่ความรักและความผูกพัน แต่มันยังช่วยเยียวยาหัวใจทั้งสองฝ่าย สัตว์หลายชนิดช่วยให้มนุษย์มีความสุขและก็ลดความเครียด ขณะเดียวกัน มนุษย์เองก็มีบทบาทสำคัญในการปกป้องและดูแลพวกมันให้ได้รับชีวิตที่ดี ท้ายที่สุด ไม่ว่าเราจะผูกพันกับสัตว์ในรูปแบบใด ความรักและความเข้าใจคือหัวใจสำคัญของสายใยแห่งมิตรภาพนี้
ทองไปหาคำน้อยไป ไปหาคำน้อยที่ไป ไปทองไปหาคำน้อยไป
โลกที่ซับซ้อน ความรักที่เรียบง่ายจากสัตว์ ก็สามารถทำให้หัวใจของเรากลับมาอบอุ่นได้เสมอ
ไปหาคำน้อยไป มาลูกอุ้มมา มาลูกอุ้มอืด เนี่ยเห็นไหม นี่เพื่อนใหม่คำน้อยนะครับ อ๋อคำน้อยเอาที่เอาที่เอา เอานี่เอาเอาที่เอาเอาที่เอาที่เอาที่ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้านี่ เอาไปหนูไปหาคำน้อยไป เอาทีเอาทีเอาทีเอา มันตกใจนะ มันช้างตัวมันโตแต่มันตกใจง่าย นกมันก็กลัว นี่ดูแววตาดูแววตาจิกเจ๊จิก เอาที่ไปหาคำน้อยหน่อย ทำไมล่ะ หนูลงไปหาคำน้อย อึ๊บ อ้าวไปเลย ไปเลย ไปเลยน้อยน้อยเอาน้อยเอา ไอ้น้อยอย่าเตะอย่าเตะน้องนะ อย่ากระทืบน้องนะ เฮ้ยหนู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  ไอ้หนู นี่จะไปกินข้างตีนมัน นั่นนั่นนั่น เตะอย่าเตะน้อง กินน้ำหิวน้ำ อย่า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 เอาไว้ทำพันธุ์ก่อน อย่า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 เหยียบ ไอ้หนู แต่ก่อนมันจะมีแย้นะ ชื่อไอ้เปียกไอ้ปื๊ดนู่นนู่นนู่น อันนู้นชื่อไอ้ปื๊ดโอ้โหดกดกกันนะวิ่งกันนะ อันนั้นรุ่นลูกแล้ว แต่เปียกตัวใหญ่อยู่นี่ เป็นหนุ่มมีลูกมีเมียกันหมดแล้ว
หากสมาชิกท่านใดอยากเจอพลายคำน้อยมาหาน้องได้นะครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ